สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะ อีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ดาวพระราหูก็จะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านนะคะ ในวันที่30มีนาคมปี65นี้จะส่งผลอย่างไรนั้นนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะ ความใกล้เคียงและก็ความแม่นยำจะมีมากกว่าดูในลักษณะของราศีนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มีดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ จะมาทับที่ลัคนาของท่านในวันที่30มีนาคมปี65นะคะ และดาวดวงนี้นะคะ เขามาจากภพเรือนโชคลาภก็แสดงว่าชาวลัคนาราศีเมษนะคะ มีโชคลาภมาตั้งแต่ปี63แล้วนะคะ เมื่อดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ อยู่ในภพการเงินของท่านในวันที่10กันยายนปี63ส่งผลยามมาจนถึงวันที่29มีนาคมปี65ช่วงตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งที่ผ่านมานั้นนะคะ ท่านจะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย และก็ได้โชคได้ลาภอย่างไม่คาดคิดเสมอๆนะคะ และในวันที่30มีนาคมนี้ดาวพระราหูดวงนี้ซึ่งหมายถึงภพโชคลาภของท่าน ก็โคจรมาทับที่ลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งเทวีโชค ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ ดีกว่าเมื่อปี64นะคะ เมื่อปี64ได้ตำแหน่งนิด หมายถึงว่าโชคลาภท่านก็ได้ไม่มากเท่าไรนักนะคะ แต่ณวินาทีนี้นะคะ ท่านก็จะได้โชคลาภแบบเทวีโชค เทวีโชคนะคะ ก็ มีความหมายใกล้ๆกับราชาโชคนะคะ อาจจะด้อยกว่ากันไปนิดนึงนะคะ ก็คือจะได้โชคแบบง่ายๆ หรือได้เงินได้ทองมาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเหนื่อยอะไรก็จะได้มา ก็อาจจะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย หรือได้มาแบบไม่คาดคิด หรือท่านไปลงทุนทำอะไรนะคะ ลงทุนน้อยแต่กำไรมากแบบนี้ก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อดาวพระราหูดวงนี้นะคะ มาทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้นะคะ จะทำให้ร่างกายและจิตใจของท่านเปลี่ยนไป บางท่านนะคะ เคยอ้วนๆก็กลับมาผอม คนที่ผอมกลับไปเป็นอ้วนก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็จิตใจนะคะ จากเปลี่ยนจากบางคนนะคะ ก็เคยแต่งตัวนะคะ แบบเฉยๆนะคะ แต่ต่อมากลับเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่งตัวแบบทันสมัยขึ้นมาแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็จะเห็นในลักษณะอย่างนี้มากมายเลยเช่นเดียวกันค่ะ และดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ก็จะทำให้ท่านนะคะ รู้สึกบางครั้งอารมณ์ร้อนวีนขึ้นมานะคะ กว่าคนใกล้เคียง คนใกล้ชิดท่าน ท่านจะไม่ค่อยเชื่อฟังเขานะคะ แต่คนอื่นเวลามาชักชวนอะไรท่านไปทำอะไรนะคะ ท่านมักจะเชื่อ และตรงจุดนี้เองนะคะ ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เมื่อดาวพระราหูมาทับลัคท่านเช่นนี้นะคะ เมื่อใครมาชักชวนให้ท่านไปทำอะไร ท่านต้องมีสตินะคะ แล้วก็ วิจารณญาณให้ดีๆว่าสิ่งที่เขาชวนเราไปทำนะผลประโยชน์ใครได้ใครเสียนะคะเพราะในช่วงระยะเวลานั้นนะคะเวลาท่านตัดสินใจอะไรลงไปแล้วนะคะคนรอบข้างที่หวังดีกับท่านนะคะเตือนท่านท่านจะไม่เชื่อฟังเขาเด็ดขาดเลยค่ะท่านก็จะเชื่อคนที่เขามาชักชวนท่านหรือในลักษณะนะคะว่าทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปนั่นเองก็ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยนะคะและดาวพระราหูดวงนี้ใช่ไหมคะมาจากภพโชคลาภ ภพโชคลาภก็หมายถึงบางครั้งท่านอาจจะทำอะไรลงไปนะคะลงทุนไม่มากแต่ได้กำไรมากท่านก็ลองนึกดูนะคะว่าท่านจะทำอะไรบางท่านนะคะก็อาจจะไปขายของมือสองนะคะก็สามารถทำเป็นเงินขึ้นมาได้บางท่านก็อาจจะขายหวยขายเบอร์ขายลอตเตอรี่นะคะหรือบางท่านก็อาจจะเปิดผับเปิดบาร์นะคะแล้วก็ยังมีอะไรอีกมากมายนะคะท่านผู้ชมก็ลองนึกดูนะคะว่าอะไรที่ลงทุนน้อยและก็ได้กำไรมากก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ดาวพระราหูทับลัคท่านนั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านจะทำงานอย่างที่จีราบอกนะคะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านผู้ชมด้วยค่ะว่าจะมีดวงดาวใดเด่นๆนะคะท่านก็อาจจะไปทำงานตรงจุดนั้นก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้แค่เป็นการพยากรณ์ในลักษณะของดาวพระราหูแบบกว้างๆเท่านั้นเองนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงนำเอาแค่ลัคนาราศีเมษนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรโยกย้ายอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะดาวอีก10ดวงของท่านไม่ได้นำมาพยากรณ์ตรงจุดนี้เลยนะคะดังนั้นค่ะการพยากรณ์เช่นนี้เป็นแบบกว้างๆนะคะท่านจะต้องปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ และที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะก็อยู่ที่ดาวพระราหูดวงนี้นะคะในพื้นดวงเดิมของท่านอยู่ในเรื่องอะไรอยู่ในภพอะไรให้คุณหรือให้โทษแก่ท่านด้วยนะคะตรงจุดนั้นค่ะถึงจะสามารถบ่งบอกได้นะคะว่าดวงดาวที่โคจรมาทับลัคนาตรงจุดนี้นะคะให้โชคให้ลาภท่านมากน้อยเพียงใดนะคะสำคัญที่พื้นดวงเดิมมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะดาวพระอังคารซึ่งหมายถึงนะคะดาวประจำตัวท่านนะคะในดวงเดิมของท่านนั้นโคจรไปอยู่ตรงจุดไหนนะคะอยู่ในเรือนที่ให้คุณแก่ท่านหรือเปล่านะคะถ้าทั้งดาวอังคารและดาวพระราหูนะคะในดวงเดิมของท่านให้คุณกับท่านนะคะแน่นอนเลยนะคะท่านจะมีโชคลาภเนืองนองที่ไหลเข้ามาตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานประสบความสำเร็จและมั่งคั่งในเรื่องของการเงินรวมไปถึงความรักนะคะชีวิตก็จะได้มีความสุขตลอดไปนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ